ประกาศแล้วเปลี่ยนกฎใหม่ FIVB ยืนยันรูปแบบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้มีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับวีเนส สองพันยี่สิบห้า มีการปรับรูปแบบการแข่งขันเพิ่มเป็น สิบแปด ทีมจากเดิม สิบหก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน รอบแรกแข่งทั้งหมด สาม สัปดาห์แต่ละสัปดาห์จะเพิ่มจาก สอง กลุ่มเป็น สาม กลุ่มต่อสัปดาห์แต่ละกลุ่มมี หก ทีมเพื่อหา แปด ทีมเข้ารอบไฟนอลได้แก่ เจ็ด ทีมผลงานดีที่สุดรอบแรกบวกกับประเทศเจ้าภาพนอกจากนี้จะมีระบบทีมเลื่อนชั้น ตกชั้นรวมทั้งได้ตัดสินใจประกาศยกเลิกระบบทีมหลัก Core Teams และทีม Challenger Challenger Team ทำให้ทุกทีมสามารถตกชั้นได้หมด โดยทีมอันดับ สิบแปด ของตารางจะต้องตกชั้นไม่ได้ลงแข่งขันในปี สองพันยี่สิบหก และจะให้สิทธิ์ทีมที่มีอันดับโลกสูงที่สุดที่ไม่ได้เข้าแข่งขันในปี สองพันยี่สิบห้า ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นแทน สำหรับ สิบแปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยอิตาลี บราซิล สหรัฐอเมริกา ตุรกี จีน โปแลนด์ ญี่ปุ่น แคนาดา เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย สาธารณรัฐโดมินิกัน เยอรมนี ไทย เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก บัลแกเรีย ฝรั่งเศส และเกาหลีใต้